นะคะพี่ส้มช่วยออกเอกสารรับรองเงินเดือนให้ฉันหน่อยนะ ฉันจำเป็นต้องใช้จริงๆอะนะคะนะพี่ส้มนะ
แต่เธอให้พี่รับรองเงินเดือนเธอตั้ง 40,000 ทั้งๆที่เงินเดือนเธอแค่ 18,000 เนี่ยนะ
ก็ จะซื้อบ้าน4 ล้านมันจำเป็นต้องมีฐานเงินเดือน 40,000 นี่คะ นะคะพี่ส้มช่วยฉันหน่อยนะ
ถ้าพี่ออกให้เธอไปก็เท่ากับว่าบริษัทจะมีความผิด ในฐานะเอกสารรับรองปลอมนะสิ แล้วต่อให้พี่ออกให้เธอ ค่าผ่อนบ้านมันก็ตั้ง 20,000 กว่าเธอจะผ่อนไหวได้ยังไง
ไหวค่ะ ฉันว่าหลังเลิกงานจะไปหางานเสริมทำแล้วถ้ารวมกับเงินเดือนของแฟนแล้วอะถ้าขยันหน่อยก็น่าจะพอส่งไหวค่ะนะคะพี่ส้มช่วยหน่อยนะ
แล้วทำไมเธอต้องซื้อบ้านหลังใหญ่เกินตัวขนาดนั้นด้วยล่ะ
คือว่า แฟนฉันเขากลัวขายหน้าคนอื่นนะคะ ญาติพี่น้องเขาก็มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วฉันก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ฉันก็อายุ25แล้วยังไม่มีบ้านไม่มีรถเหมือนคนอื่นเขาเลยอะค่ะ
ฟ้า พี่ขอเตือนเธอด้วยความหวังดีนะ ว่าให้ระวังการสร้างรายจ่ายถาวรโดยที่รายได้ถาวรของเธอยังไม่พอแล้วไปหวังเอาข้างหน้า เพราะมันเป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก
พี่ส้มพูดมาเลยดีกว่าค่ะว่าจะช่วยหรือว่าไม่ช่วยอะ
ครั้งเนี้ยพี่คงช่วยเธอไม่ได้จริงๆ
เอ้า พูดมาตั้งนาน สรุปคือพี่จะไม่ช่วยใช่ไหม ได้ งั้นก็ไม่เป็นไร เพราะยังมีอีกตั้งหลายบริษัทที่พร้อมจะออกเอกสารรับรองนี้ให้ฉัน แล้วฉันก็จะจำไว้ ว่าฉันช่วยพี่มาตั้งหลายปี แต่เรื่องแค่นี้ พี่กลับช่วยฉันไม่ได้
อะไรวะเรื่องแค่นี้ก็ช่วยไม่ได้เหรอ บริษัทแบบเนี้ยอยู่ไปไม่เจริญหรอก พรุ่งเนี้ยเธอไปลาออกเลยนะ
ในที่สุดเราก็มีบ้านเป็นของตัวเองสักทีนะพี่
ใช่ บ้านหลังใหญ่ไม่น้อยหน้าใครรู้เว้ย ไปเข้าบ้านกัน อยู่บ้านหลังใหญ่นี่มันสบายจริงๆเลยเว้ย
หุยสีสวยอะ ไหนมีอะไรอี ขอดูสิเฮ้ยโอ๊ยลืมสั่งอันนี้มาแน่เลย
กินให้เต็มที่เลยเว้ยวันนี้เลี้ยงเองไม่พอเนี่ยเอาใหม่ได้เลยเฮ้ยวันนี้มากินเหล้าอีกนะเว้ย
เฮ้ยอันนี้สวยอะสั่งอีกดีกว่า ค่ะทันวันที่15แน่นอนค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวฉันจะรีบหามาจ่ายให้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัตรเครดิตของคุณเกินวงเงินแล้วนะคะ ยังไงรบกวนติดต่อธนาคารโดยด่วนด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
วันนี้อากาศข้างนอกมันร้อนมากเลยว่ะ เฮ้ย อ่ะปลายฟ้า ทำไมไม่เปิดแอร์เนี่ยอยู่ไปได้ยังไงในร้อนๆอย่างเงี้ย เฮ้ยร้อนจะตายเปิดแอร์ดิ
เปิดแอร์อะไรล่ะพี่ เราไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟมาหลายเดือนแล้วนะ โดนตัดหมดแล้วมั้ง แล้ววันนี้พี่ไปจ่ายค่าบ้านมาหรือยัง
ยังอ่ะ ใช้หมดไปแล้ว
ฮะ พี่ใช้เงินหมดแล้วเหรอแล้วเงินที่ฉันให้ไปอ่ะหายไปไหนหมด อย่าบอกนะ พี่เอาเงินไปเล่นพนันอีกแล้วอะ ทำไมพี่ทำแบบนี้อะ เราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าบ้านอะเราจะไม่มีที่ซุกหัวนอนกันอยู่แล้วนะ ทำไมพี่ทำแบบนี้อะฮะ ทำไมพี่ทำแบบนี้
โอ๊ย น่ารำคาญว่ะ
เดี๋ยว พี่กล้าว่าฉันน่ารำคาญเหรอ ฉันต่างหากล่ะที่ต้องเป็นคนรำคาญพี่อะ วันๆอะก็มีแต่เอาเงินไปเล่นการพนัน ไม่หลับไม่จำเลยนะหมดไปเท่าไหร่แล้วอะ พี่เคยนึกถึงฉันกับลูกบ้างไหมอะฮะเคยนึกถึงบ้างไหม
ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้อะก็เลิกกันไปเลย
พี่
แม่คะ
ลูก อ่ะนี่ลูกให้พี่เขา
25 บาทค่ะ
หมูปิ้งไหมคะ
หมูปิ้งชุดหนึ่งค่ะ
พี่ส้ม สวัสดีค่ะ
อ้าว ฟ้า ไปไงมาไงเนี่ยถึงมาขายหมูปิ้งที่นี่ได้
คือว่า ฉันเลิกกับแฟนแล้วอะค่ะ แล้วบ้านที่ซื้อไว้ ก็ผ่อนต่อไม่ไหว ก็เลยปล่อยให้ธนาคารยึดไปแล้วอะค่ะ ฉันกับลูกก็เลย กลับมาเช่าห้องอยู่เหมือนเดิมอะค่ะ จะไปสมัครงานที่ไหน ก็ไม่มีใครอยากรับ เพราะว่า ฉันมีประวัติมีหนี้ ก็เลยไม่มีทางเลือก ต้องมาขายหมูปิ้งอยู่แบบนี้ค่ะ
ฟ้า อย่างน้อยตอนนี้ฟ้าก็ไม่มีภาระอะไรแล้วไง แล้วร้านหมูปิ้งเธออ่ะก็ดังมากด้วยนะ พี่ได้ยินพนักงานที่ออฟฟิศเขาลือกันพี่เลยมาซื้อนี่ไง
ถ้าวันนั้น ฉันเชื่อพี่ ชีวิตฉันก็คงไม่เป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรนะฟ้า คนเราอ่ะก็มีผิดพลาดกันได้ แต่เธอผ่านมาได้เนี่ยเธอก็เก่งมากแล้วนะ สู้ต่อไป สู้ เพื่อคนที่เธอรักไง งั้น พี่เหมาหมูปิ้งทั้งหมดเลยนะจะไปแจกพนักงานที่ออฟฟิศน่ะ
จริงเหรอคะพี่ส้ม ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ป่าลูกเรารีบทำกันดีกว่า
ค่ะแม่
หลายครั้งที่คำแนะนำดีๆมันอาจขัดกับความสุขความหวังหรือความฝันของเราอยู่บ้าง แต่ถ้าลองเปิดใจรับฟังอย่างมีสติ ก็อาจจะช่วยให้เรา ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทได้